วัดเนินโพค่ะ เสียงจะดังนิดนึงได้ยินเสียงจริงไหมคะ วันนี้เขามาปิดทองกันเนาะปิดทองฝังลูกนิมิตที่วัดเนินโพนะคะ อยู่ตำบลหนองบัวเนาะอำเภอเมืองจังหวัดจันทบุรีนะคะ นี่นะคะ ได้ยินเสียงอีกไหมอ่ะ นี่เขาขายชุดละ 40 บาทนะคะ เอาไปไหว้พระท้าวเวสสุวรรณเนาะ เฮ้ยมีระฆังให้ตีเขาให้ตีใช่ไหมเนี่ย อีกไม่รู้ แล้วก็มีเนี่ยค่ะ อันนี้พระอะไรอ่ะนี่เป็นคาทอลิกที่ไม่รู้เนาะนี่แหละค่ะเขาก็มาไหว้พระกัน นี่คือกองอำนวยการนะคะ เดี๋ยวเราจะไปซื้อดอกไม้ธูปเทียนเนาะ
ให้ชีวิต
นี่นะคะ ตรงนี้ก็จะขายดอกไม้ธูปเทียนเนาะนี่มีทำบุญที่ดิน ดอกไม้ธูปเทียนแล้วก็ทำบุญที่ดินเนาะ
เป็นเครื่องหมายของความดีในงานปิดทองฉลองโบสถ์ของวัดเนินโพ ท่านใดที่มาแล้ว เดี๋ยวทำบุญเสร็จไปรับประทานอาหาร
นะคะ อันนี้ทำบุญรถเนาะถวายวัด ถวายรถให้วัดใช่ไหม
200นะ
ให้ดูทะเบียน
สองอย่างเลย
0473 นะคะทุกคน
เจอคนปุ๊บทำปั๊บเลยอ่ะพยมมาใกล้ๆหน่อยอาตมา
ก็อันนี้บุญบวชนาคหมู่นะคะ
เอานะโมพุทธายะนะจาริติเป็นเงิน 100 บาทขอประกาศอนุโมทนาสาธุรับตุโมก็ได้เอาพี่สาวรับอันนี้ไปนี่พญาเต่าเรือนนะโมพุทธายะนะจาริติมั่งมีสีสุขเฮงเฮงเฮง
ปิดทองตรงนี้เนาะเสียงดังอ่ะ
ปัจจัยใส่ไปใน และที่สำคัญโยมท่านทั้งหลายบุญกระเบื้องเครื่องมุงบังหลังคาโบสถ์เนี่ยอย่าได้ขาด
นุชนวลใช่ไหมสามวัดละ
ทำบุญไถ่ชีวิตโคกระบือนะคะ
อยู่วัดเนินโพนี่แหละ
พาไปดู
ยังไม่ไปวัด
มาแล้วมาแล้วถ่ายปุ๊บออกมาแล้วเป็นโค ยังมาถ่ายภาพไม่ได้